สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ในเนื้อหาเรื่องสถิติวันนี้นักเรียนยังอยู่กับครูดิวครูรุ่งโรจน์ติดมาจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตไปทั้งในแง่ของค่าเฉลี่ยเลขคณิตเบื้องต้นและการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับเรามาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตหมายถึงอะไรค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็นค่ากลางทางสถิติที่ได้จากการเฉลี่ยข้อมูลทั้งหมดค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือว่าค่าเฉลี่ยเป็นค่ากลางที่เหมาะสำหรับข้อมูลที่ไม่ได้มีค่าใดค่าหนึ่งที่สูงกว่าหรือต่ำกว่าค่าอื่นอย่างผิดปกตินะครับอย่างที่บอกกันไปว่าครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ไป ในวันนี้ครูจะขอขยับไปที่การหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่กันบ้างแต่จะขอพูดในกลุ่มที่ข้อมูลเหล่านั้นไม่ได้จัดกลุ่มนั่นเองทำไมถึงต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดเสียก่อนเพราะมีความต่อเนื่องกับเมื่อครั้งที่แล้วมากเลยนะครับสำหรับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มถ้านักเรียนทุกคนยังทราบกันดีมันก็คือการนำข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่มาใส่ลงในแต่ละแถวโดยที่ไม่ได้มีการกำหนดอันตรภาคชั้นอย่างเป็นช่วงนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปพูดถึงการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบนี้นั้นนักเรียนต้องเข้าใจสัญลักษณ์เหล่านี้ก่อนมี F แล้วห้อยตัว K และมี X ห้อยด้วยตัว K สองตัวนี้จะปรากฏอยู่ในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ครับทั้งแบบไม่จัดกลุ่มและแบบจัดกลุ่มเป็นอันตรภาคชั้น F ห้อย K หรือที่หลังจากนี้ครูจะเรียกว่า เอฟ เค หมายถึงความถี่เหมือนที่เราพูดเกี่ยวกับการสร้างตารางแจกแจงความถี่เลยครับว่าความถี่จะใช้อักษร F หรือว่า frequency ในการแทนความถี่ของอันตรภาคชั้นที่ K ถ้านักเรียนอยากหาความถี่ของอันตรภาคชั้นที่หนึ่งนักเรียนก็เขียน f แล้วห้อยเลขหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในขณะที่ x ห้อย k หรือที่ครูจะกล่าวว่า เอ็กซ์ เค จะหมายถึงจุดกึ่งกลางชั้นของอันตรภาคชั้นที่ k ซึ่งในที่นี้จะเห็นว่าข้อมูลแบบไม่จัดกลุ่มจะมีข้อมูลที่ปรากฏเป็นค่าใดค่าหนึ่งเพียงแค่ค่าเดียว ฉะนั้นจุดกึ่งกลางชั้นก็คือค่าของข้อมูลในชั้นที่ k นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มทั้งจากประชากรและจากกลุ่มตัวอย่างจะมีวิธีการหาที่เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสัญลักษณ์เล็กน้อยเช่นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของประชากรหรือก็คือมิวจะมาจากผลรวมของความถี่คูณกับจุดกึ่งกลางชั้นทั้งหมด แล้วหารด้วยจำนวนความถี่ทั้งหมดนั่นเองนะครับหรือก็คือ summation fx เมื่อ i เท่ากับหนึ่งถึง k ส่วนด้วย summation f นั่นเองซึ่งในที่นี้ครูจะย่อเป็นแบบนี้นะครับ summation fx ส่วนด้วย summation f ซึ่งจริงๆแล้ว summation f หรือก็คือผลรวมของความถี่ทั้งหมดจริงๆแล้วก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนักเรียนอาจจะได้ยินทั้งแบบที่เป็นส่วนด้วย summation f หรือส่วนด้วย m ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนได้ศึกษาผ่านตำราจากสำนักพิมพ์ไหนนะครับ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างก็เหมือนเดิมครับเปลี่ยนมิวเป็น x bar เปลี่ยน x ใหญ่เป็น x เล็กนะครับ ส่วนรายละเอียดที่เหลือยังคงเหมือนเดิมตามนี้นะครับนี่คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของประชากรและกลุ่มตัวอย่างทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่าว่าพวกเราจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตนี้มากแค่ไหนนะครับตัวอย่างที่หนึ่งครับจากการสอบถามอายุของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ สิบสี่ สิบหก สิบสี่ สิบเจ็ด สิบหก สิบสี่ สิบแปด และ สิบเจ็ด จงหาค่าเฉลี่ยของอายุนักเรียนกลุ่มนี้ ถ้านักเรียนใช้วิธีการในครั้งที่แล้วนักเรียนก็แค่นำข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดซึ่งในที่นี้มีจำนวนข้อมูลทั้งหมดเท่าไหร่ครับแปดจำนวนถูกไหมครับเมื่อนักเรียนนำข้อมูลทั้งหมดมารวมได้เท่าไหร่หารด้วยแปดก็ได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเช่นกัน แต่เนื่องจากในครั้งนี้เราพูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มแปลว่านักเรียนต้องสร้างตารางแจกแจงความถี่ ลองดูนะครับอย่างเช่นณตอนนี้ข้อมูลที่มีคืออายุครูก็กำหนดให้ x เป็นอายุในขณะที่จำนวนนักเรียนก็จะสมมุติให้เป็นความถี่นั่นคือ f ลองดูนะครับว่ามีข้อมูลอะไรบ้างอายุสิบสี่ปี มีจำนวนหรือว่าความถี่เป็น สาม ถูกไหมครับมีสามคนในขณะที่สิบหกมีความถี่อยู่สอง ต่อไปครับสิบเจ็ดมีความถี่คือ สองและสุดท้ายสิบแปดครับมีความถี่คือ หนึ่ง เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมครูถึงกล้าสมมุติว่าอายุ เป็น x เพราะจากข้อมูลจะเห็นว่า เราไม่ได้จัดกลุ่มออกมาเป็นอันตรภาคชั้นหรือเป็นช่วงอย่างชัดเจนแสดงว่าข้อมูลที่ปรากฏในแต่ละแถวนั้นจะเป็นจุดกึ่งกลางชั้นด้วยนะครับทีนี้เรามาหาส่วนประกอบในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตให้ครบถ้วนกันเลยดีกว่าไม่ว่าจะเป็น summation ของ f หรือก็คือผลรวมของความถี่ทั้งหมดซึ่งในที่นี้เราเพิ่งบอกไปว่ามีอยู่แปด ผลรวมของความถี่ทั้งหมดเป็นแปด ต่อมาครับเราต้องหาผลคูณของความถี่กับจุดกึ่งกลางชั้นให้ได้ อย่างที่เห็นนะครับแถวแรก x เป็นสิบสี่ f เป็นสามแปลว่า fx ของเราจะเท่ากับสิบสี่คูณสามได้สี่สิบสองเห็นไหมครับไม่ยากเนาะต่อมาครับ x เป็นสิบหก f เป็นสองแปลว่าจะได้ fx เท่ากับสิบหกคูณสองได้สามสิบสองนะครับ ถัดมาสิบเจ็ดคูณสองได้ สามสิบสี่และสุดท้ายสิบแปดคูณหนึ่งได้ สิบแปดนะครับจากนั้นนักเรียนก็หาผลรวมหรือก็คือ summation ของ fx ออกมาก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเช่นนี้นะครับคิดเลขกันถูกหรือเปล่าเอ่ยถ้าเรียบร้อยแล้วส่วนประกอบทุกอย่างครบแล้ว summation fx มา summation f มานักเรียนก็จะหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้แล้วนะครับก็หยิบมาเลยครับจากสูตร x bar เท่ากับ summation fx ส่วนด้วย summation f อย่างที่เห็นนะครับใช้ x bar เพราะเป็นแค่นักเรียนกลุ่มหนึ่ง โจทย์ไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นประชากรแต่โจทย์บอกเป็นกลุ่มหนึ่งแสดงว่าเป็นตัวแทนของหลายๆกลุ่มครูก็เลยใช้ x bar นะครับจากนั้น summation fx กับ summation f เราหามาได้แล้วแทนค่าเข้าไปเลยจากนั้นก็คิดเลขตามปกติครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกหารด้วยแปดจะได้ผลลัพธ์เป็น สิบห้าจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะครับเราก็จะได้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับว่าค่าเฉลี่ยของอายุของนักเรียนกลุ่มนี้จะเท่ากับ สิบห้าจุดเจ็ดห้า ปีตามทันนะครับ นี่แค่ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับจะเห็นว่าเราสามารถใช้วิธีการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่มก็ได้นะครับมาดูกันที่ตัวอย่างที่สองครับ ข้อมูลต่อไปนี้เป็นคะแนนสอบกลางภาควิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนจำนวน ยี่สิบ คน เป็นดังตารางนี้นะครับ มีตั้งแต่ ห้า คะแนน หก คะแนน เจ็ด คะแนน แปด คะแนน และ เก้า คะแนน โดยที่ในแต่ละคะแนนนี้มีจำนวนที่อาจจะเหมือนหรือต่างกัน แต่จำนวนก็เป็นไปตามนี้นะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ใจดีมาหน่อยคือเขาบอกมาเลยว่าข้อมูลนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ คน แปลว่าเราไม่ต้องหาให้เสียเวลาแล้วครับว่า summation ของ F จะเท่ากับ ยี่สิบ นั่นเอง แต่เรามาดูสิ่งที่โจทย์อยากรู้นะครับ ซึ่งก็รู้กันอยู่ เราเรียนเรื่องค่าเฉลี่ยนะครับ ก็ต้องหาค่าเฉลี่ยของคะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มนี้นั่นเองนะครับ มาเรามาลุยกันเลยดีกว่า เขียนเพื่อความอุ่นใจครับ summation ของ F เท่ากับ ยี่สิบ จากนั้นเราก็เริ่มมาหาผลคูณของ F กับ X กันนะครับ ก็คิดเลขสบายๆเลย ห้าคูณสอง ได้ สิบ หกคูณสี่ ได้ ยี่สิบสี่ นักเรียนจะนำ F คูณ X ก่อนหรือเอา X คูณ F ก่อนก็ไม่ผิดนะครับ เพราะว่าการคูณสลับที่กันได้เนาะ เจ็ดคูณเจ็ด ได้ สี่สิบเก้า แปดคูณสอง ได้ สิบหก และ เก้าคูณห้า ได้ สี่สิบห้า เมื่อนักเรียนได้ผลคูณครบเป็นที่เรียบร้อยในทุกชั้นแล้ว นักเรียนก็หาผลรวมออกมาก็จะได้ออกมาเป็น summation ของ เอฟ เอ็กซ์ เรียบร้อยครับ จากนั้นหาค่าเฉลี่ยกันต่อเลย ถ้านักเรียนจำสูตรได้ นักเรียนแทนค่าเลยด้วยความรวดเร็วไม่ต้องรอครูก็ได้นะครับ จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หารด้วย ยี่สิบ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ เจ็ดจุดสอง หรือก็คือค่าเฉลี่ยของคะแนนของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับ เจ็ดจุดสอง คะแนนนั่นเองครับ ทำทันอยู่เนาะ โจทย์ยังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าที่เหลือที่ครูเตรียมมาเนี่ยจะยากขึ้นหรือเปล่านะครับ มาดูที่ตัวอย่างที่สามครับ ตารางแสดงจำนวนวันลาพักร้อนของพนักงานบริษัทกลุ่มหนึ่งในหนึ่งปีที่ผ่านมา ให้หาค่าเฉลี่ยของจำนวนวันลาพักร้อนของพนักงานกลุ่มนี้ มา โอ้ มีตั้งแต่ไม่มีวันลาเลย หนึ่งวัน สองวันไล่ไปเรื่อยๆจนถึงลาแปดวันในหนึ่งปีนะครับ โดยที่ในแต่ละช่วงหรือแต่ละชั้นจะมีความถี่เป็นดังนี้นะครับ เหมือนเดิมเราจะหา summation ของ F กันก่อนนะครับ สามบวกสิบ บวกเจ็ด บวกสิบเอ็ด บวกสิบห้า บวกสิบเก้า บวกยี่สิบเจ็ด บวกยี่สิบ บวกสิบสาม ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จากนั้นเหมือนเดิมหาผลคูณของจุดกึ่งกลางชั้นกับความถี่ ซึ่งในสามตัวอย่างที่ครูได้กล่าวมานี้ จะเห็นว่าครูไม่พูดว่าจุดกึ่งกลางชั้นเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ เพราะอย่างที่โจทย์ได้กำหนดมาแล้วนะครับ ว่าในแต่ละแถวแต่ละแถวที่กล่าวถึงข้อมูลเนี่ย เราไม่มีอันตรภาคชั้นอย่างชัดเจนหรือไม่ได้มีข้อมูลเป็นช่วง แปลว่าข้อมูลที่ปรากฏเป็นค่าเป็นค่านี้ คือจุดกึ่งกลางชั้นนั่นเอง ฉะนั้นขอให้นักเรียนได้ทราบเลยนะครับว่าถ้าเจอตารางในลักษณะนี้ นักเรียนกำหนดได้เลยว่าความถี่ให้เป็น F และข้อมูลที่เหลืออยู่ในอีกแถวหนึ่งเป็น X ได้เลยนะครับ จากนั้นเรามาหาผลคูณของ เอฟ เอ็กซ์ กันเลยดีกว่านะครับ เริ่มเลยครับ แถวแรก ศูนย์คูณสาม ได้ ศูน หนึ่งคูณสิบ ได้ สิบ สองคูณเจ็ด ได้ สิบสี่ สามคูณสิบเอ็ด ได้ สามสิบสาม คูณเช่นนี้ไปจนครบทุกแถวนะครับ ลองดูนะครับ หกสิบ เก้าสิบห้า ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยสี่ จากนั้นหาผลรวมให้เรียบร้อยครับ ได้ออกมาเป็น หกร้อยสิบแปด นะครับ จากนั้นหาค่าเฉลี่ยตามปกติเลยครับ แทนค่าเข้าไปเลย summation fx หารด้วย summation f ออกมานะครับ พอหารออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น สี่จุดเก้าสี่สี่ นั่นเองนะครับ เป็นเท่ากับนะครับ คำตอบน่าจะตรงกันเนาะ ดังนั้นค่าเฉลี่ยของจำนวนวันลาพักร้อนของพนักงานกลุ่มนี้จะเท่ากับ สี่จุดเก้าสี่สี่ วัน ฟังดูแล้วมันอาจจะแปลกๆนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตหนึ่งที่ว่าถ้าเราเจอข้อมูลในลักษณะนี้เราอาจจำเป็นที่เลือกใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็ได้นะครับ เพราะเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่า สี่จุดเก้าสี่สี่ วันคือกี่วัน เราอาจจะปัดเป็น ห้า วันก็ได้ขึ้นอยู่กับการนำไปใช้ต่อนะครับ นี่คือแค่ขั้นตอนที่สองของกระบวนการทางสถิติที่นำเสนอเฉยๆนะครับ ตัวอย่างต่อมาครับ ตัวอย่างที่สี่ น้ำหนักเป็นกิโลกรัมของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ครับ มีตั้งแต่ ยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง ข้อมูลไม่ได้เรียงกันนะครับ แต่ไม่เป็นผลเพราะว่าเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม ก็จะสบายเรานิดนึง เพียงแต่ว่าถ้าดูในคอลัมน์ขวามือ มีตัว A โผล่มานะครับ มีตัวแปรแสดงว่าเขาต้องถามอะไรแน่ๆแหละ เนาะ เขาบอกว่าถ้าค่าเฉลี่ยของน้ำหนักของนักเรียนกลุ่มนี้เป็นดังนี้นะครับ เขาอยากรู้ว่า A มีค่าเท่าใด แปลว่าเราต้องรู้ให้ได้เสียก่อนนะครับว่าค่าเฉลี่ยมายังไงนะครับ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราต้องกำหนดก่อนว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยแทนด้วยจุดกึ่งกลางชั้นเลยก็คือ x ในขณะที่จำนวนนักเรียนหรือว่าความถี่เราก็กำหนดให้เป็น f ไปได้เลย เราทำเท่าที่ทำได้ครับ ณ ตอนนี้เราหาความถี่ของข้อมูลทั้งหมดมาเสียก่อน โดยการนำ สี่บวกหกบวกห้าบวก a บวกหนึ่ง อะไรบวกกันได้ก็บวกกันครับ ตัวเลขบวกกันได้ สิบหก บวกกับ a ก็ติด a ไว้นะครับ ในขณะที่ผลคูณของ f กับ x หรือว่า fx คูณเลขตามเดิมเลยครับ ยี่สิบสามคูณสี่ เก้าสิบสอง นะครับ ยี่สิบหกคูณหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก ก็คูณกันเข้าไป ยี่สิบแปดคูณห้า ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ สามสิบคูณ a ติดไว้นั่นแหละ สามสิบ a และสุดท้าย สามสิบสองคูณหนึ่ง ก็ได้ สามสิบสอง จากนั้นเราหาผลรวมของ fx ทั้งหมดออกมาเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลขแบบนี้ ติดตัวแปรหน่อยไม่เป็นไร เพราะเราจะนำไปดำเนินการอยู่แล้วนะครับ ทีนี้กลับเข้าเรื่องของเรา โจทย์กำหนดค่าเฉลี่ยมาแล้ว ถูกต้องไหมครับ โจทย์กำหนดมาแล้ว เราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ โจทย์ให้ค่าเฉลี่ยหรือว่า x bar มา เราได้ summation f มา ได้ summation fx มา ถึงจะติดตัวแปรก็เถอะ เราก็น่าจะพอทำอะไรกับเจ้าสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ก็แทนค่าเข้าไปเลย x bar เป็น ยี่ สิบเจ็ดจุดห้า โจทย์กำหนดให้แล้ว ในขณะที่ summation fx และ summation f เราเพิ่งคำนวณไปจากตารางเมื่อสักครู่นี้ได้ออกมาเป็น สี่ร้อยยี่สิบ บวก สามสิบ เอ ส่วนด้วย สิบหก บวก A จากนั้นอย่างที่เห็นมันคือสมการธรรมดาเลยครับ สมการตัวแปรเดียว เราแก้สมการตามปกติ มี สิบหก บวก A หารอยู่ เราก็ย้ายไปอีกข้างหนึ่งของสมการด้วยการคูณนั่นเอง พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก ใช้คำว่าคูณด้วย สิบหก บวก A ทั้งสองข้างของสมการจะดีกว่านะครับ ได้ออกมาเป็นฝั่งซ้าย ยี่สิบเจ็ดจุดห้า คูณกับ สิบหก บวก A ในขณะที่ฝั่งขวาจะเหลือแค่ สี่ร้อยยี่สิบ บวก สามสิบ เอ จากนั้น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า คูณอยู่กระจายเข้าไปในวงเล็บเลยครับ กลายเป็น สี่ร้อยสี่สิบ บวก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เอ ช่วยคิดเลขให้แล้วนะครับ ฝั่งขวาไม่ได้ทำอะไรติดเอาไว้ที่เดิม จากนั้นอยากรู้ A อะไรที่เป็น A นำไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ไม่ใช่ A ก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง แต่อย่างที่เห็น สามสิบ เอ มากกว่า ฉะนั้นครูย้าย ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เอ ไปที่ฝั่งขวามือแล้วกัน แล้ว สี่ร้อยยี่สิบ จะย้ายไปอยู่ฝั่งซ้ายมือด้วยการกระทำตรงข้ามนะครับ ได้ออกมาเป็น สี่ร้อยสี่สิบ ลบ สี่ร้อยยี่สิบ จะเท่ากับ สามสิบ เอ ลบ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เอ จากนั้นนักเรียนก็คิดเลขแต่ละฝั่งให้เรียบร้อย ฝั่งซ้าย ยี่สิบ เลขง่ายๆนะครับ ในขณะที่ฝั่งขวากลายเป็น สองจุดห้า เอ จากนั้นโจทย์อยากรู้ว่า A เป็นเท่าไหร่ อะไรที่ไม่ใช่ A ก็ย้ายไป A คูณกับ สองจุดห้า อยู่ สองจุดห้า จากคูณย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นหารถูกไหมครับ กลายเป็น ยี่สิบ หารด้วย สองจุดห้า ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น แปด แปด เท่ากับ A หรือก็คือ A เท่ากับ แปด นั่นเองนะครับ ดังนั้นแปลว่า A ของเราที่ต้องการจะเป็น แปด นั่นเองนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ จะเห็นว่าไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรนะครับ เพราะก็คือการนำข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่มาใส่ในตารางแจกแจงความถี่ แล้วคำนวณตามปกติ นักเรียนสามารถเลือกใช้วิธีการได้ทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นการนำข้อมูลทั้งหมดมารวมกันด้วยการบวก แล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมด หรือจะนำข้อมูลไปลงในตารางแจกแจงความถี่แบบไม่จัดกลุ่ม แล้วใช้หลักการคูณ ระหว่างความถี่กับจุดกึ่งกลางชั้น แล้วหาผลรวม จากนั้นค่อยหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็ได้เช่นกัน วิธีการนี้จะถูกนำไปใช้ในครั้งถัดไปกับหัวข้อค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนัก และค่าเฉลี่ยเลขคณิตรวม ซึ่งใช้แนวคิดเดียวกันนะครับ และที่สำคัญครั้งก่อนเคยบอกไปว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนัก มีความสำคัญกับพวกเราเป็นอย่างมาก เราจะมาลองดูกันว่า วิธีการคิดเกรดเฉลี่ยที่พวกเราเคยเห็นเกรดเฉลี่ยส่วนตัวของตัวเองมาเนี่ยคำนวณกันยังไง มีวิธีคิดยังไง แล้วเจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน